จะต่อจากนี้ไปชูมือสุขเกบรดาท่านผู้ชมครับพบกับเพลงคอนเสิร์ตครับ เบิร์ดคมคายรูปพ่อขุนครับ
เปิดไมค์ของนายด้วยครับเบิร์ดใช้อยู่
ฝ่ายภาษารังสรรค์
ทุกคน ยืนยัน ผมกำนันยิ่ง ว่าเป็นคนจริง เปิดใจ รู้จักทั่วหน้า ไม่ว่าที่ไหน คนต่างเลื่อมใส ไม่เสีย นี่ผมมีเงินถัง มีสตางค์เป็นถุง มองไป ที่มุ้งขาดเมีย คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ เพราะทุกคนล้วนมีหน้าที่แตกต่างกัน เช่นอย่างตัวฉันกำนันยิ่ง มุ่งมั่นกับการทำงาน ขอบคุณพี่สาวด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มุ่งมั่นกับการทำงานในการสืบต่อในการเป็นกำนัน ที่ดูแลลูกบ้าน ใส่ใจกับการทำงานจนลืมใส่ใจตัวเอง อายุอานามก็มากขึ้นทุกวันทุกวันเพื่อนฝูงก็ล้วนมีลูกมีเมียหมดแล้วฉันเองก็อยากจะมีลูกมีเมีย ขอบคุณแม่ด้วยครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เงินที่ให้รางวัลมาก็เก็บไว้แหละเผื่อวันใดวันหนึ่งถูกชะตาต้องใจกับใครก็จะไปขอเขาทำเมีย แต่ยังไม่ถูกใจใครสักทีเพราะผู้หญิงในบ้านฉันก็มีผัวกันหมดแล้ว ก็ใส่ใจลูกบ้าน อยากจะมีลูกอยากจะบวชลูกชายถ้ามีลูกชายก็ได้โอ้โหจะยิ่งดีเลยแต่หญิงก็ได้ชายก็ดี แต่หน้าที่สำคัญณตอนนี้ทราบข่าวมาว่า กองกำลังของหงสาวดี จะมุ่งหน้าสู่อโยธยา จะต้องผ่านบ้านท่าการร้องบ้านที่ฉันดูแลอยู่ ยังไงก็แล้วแต่สั่งทำดาบเอาไว้ที่อรัญยิกวันนี้ จะต้องไปเอาดาบที่อรัญยิกมาเตรียมป้องกันหมู่บ้านไว้ก่อน ตั้งใจ ไม่มุ่งหน้า
ล่น
รับดาบจะดีกว่า เอ่ย ข้ามุ่งมั่น
กำนันยิ่ง พ่อบ้านแห่งหมู่บ้านท่าการร้อง ผู้ดูแลหมู่บ้านท่าการร้องท่านผู้ชมครับ
อายุวัฒนะยืนนาน
เพื่อปกป้องหมู่บ้าน เอ่ย ถ้าการร้องไม่มน มัวมอง เอ่ยจากศัตรู เอ่ยให้ข้าศึกได้รับรู้เอ่ยว่ามีฝีมือ
กำนันยิ่งแห่งหมู่บ้านท่าการร้อง บาการแสดงจากพระเอกน้องเบิร์ดคมคาย ลูกพ่อขุน